ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวของเหรียญนะครับ เหรียญ1บาทนะครับก็นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เหรียญ1บาท ทั้งหมดนี้มีอยู่ทั้งหมด4เหรียญนะครับของปีเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 30 ถึง 33 นะครับพอมันเต็มหน้าจอก็เอามารีวิวของแต่ละปีให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับว่าเหรียญ1บาทมีมูลค่าราคาเท่าไหร่แล้วก็จำนวนนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เหรียญ1บาทหมุนเวียนเนี่ยอันนี้คือเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แต่ใน แต่ละปีพศเนี่ย ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่า แต่ละปีพศ มีความสำคัญและมี ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ในของปีพศ 30 ขึ้นมา 33 นะครับก็ ราคา ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับก็ได้นำมารีวิวในเรื่องของราคาระหว่างหน้าเหรียญกับ ราคาที่ เขาประเมินกันไว้นะครับหรือว่าจากหนังสือกษัตริย์ประเมินกันไว้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า เหรียญหมุนเวียนเนี่ยครับ จะมีข้อมูลในลักษณะไหนนะครับ ครับ เหรียญกษาปณ์นะครับหมุนเวียนนะครับ1บาทนะครับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศ 2500 นะครับ30 ถึง 33 นะครับ ทั้งหมด4เหรียญนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์โลหะสีขาวนะครับนิกเกิลนะครับราคา1บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกเนาะเป็นเฟืองจักรเดี๋ยวขออนุญาตหยิบ ให้ดูแค่เหรียญเดียวนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็20 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูขนาด ความหนาของเหรียญนะครับความหนาของเหรียญนี้ จะมีความหนาที่เท่าไหร่นะครับครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าเนาะก็มีความหนาอยู่ที่ 1.9 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยาราชนะครับอุติตาภรณ์นะครับฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับสี่เหรียญนะครับเดี๋ยวกลับ ดูกันทั้งหมดเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตรงกลางเหรียญนะครับภาพนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนข้างยอดพระธาตุนะครับก็จะมี คำว่าประเทศไทยนะครับ ถัดจาก ข้อความประเทศไทยก็จะเป็นปีพศนะครับ 2530 2531 และก็ 2532 2533 นะครับ ถัดจากปีพศก็จะเป็น1บาทไทยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ถัดจาก1บาทไทยนะครับ ก็จะเป็น1บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1บาทนะครับ ของปีพศ 2530 ถึง 33 นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับ ของแต่ละเหรียญเลยนะครับ เหรียญของปีพศ 2530 นี่นะครับ ก็ผลิตอยู่ที่ 329 ล้านเหรียญนะครับ เหรียญปีพศ 2531 นะครับ ก็ผลิตอยู่ที่ 391 ล้านเหรียญนะครับ เหรียญของปีพศ 2532 นะครับ ผลิตอยู่ที่ 466 ล้านเหรียญนะครับ และปีพศ 2533 นะครับ ก็จะผลิตอยู่ที่ 409 ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคานะครับ จากหนังสือกษัตริย์ไทยที่ประเมินเอาไว้นะครับ จากหนังสือกษัตริย์ไทยที่ประเมินเอาไว้ทั้ง2เล่มนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ของเล่มปกแข็งนี่ครับ ก็จะประเมินจาก 10 บาทถึง 50 บาทนะครับ ทั้ง4เหรียญนี้นะครับ แต่ปกอ่อนนะครับ ก็จะประเมินในราคาต่างกันนะครับ เหรียญของปีพศ 2530 ถึง 31 นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับ แต่ของปีพศ 32 ถึง 33 นี่ก็ราคาอยู่ที่ 30 บาทนะครับ อันนี้ของปกอ่อนนะครับ แต่ทีนี้มาดูในเรื่องของเริ่มประกาศใช้กันนะครับ ของเหรียญ1บาทนะครับ ก็วันที่ประกาศใช้ก็เป็นวันที่ 18 สิงหานะครับ ปีพศ 2529 นะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ครับ ทั้งราคาแล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็ได้แจ้งให้พี่ๆน้องๆได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่นำมาฝากนะครับ ของเหรียญ1บาทของปีพศ 30 ถึง 33 นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่เรียงรีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันไปแต่ละปีพศในลักษณะนี้นะครับ เพื่อเป็นการนำมาเสนอในเรื่องของข้อมูลการทบทวนนะครับ ก่อนที่จะไปในเรื่องของการสะสมอื่นๆนะครับ ครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ก็ขอฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่าข้อมูลต่างๆนำมารีวิวครับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ